สวัสดีครับ มาพบกับผม Nine Golf English คลิปนี้ขอเสนอคำว่า
A B
สะกดว่า
A B
ถ้าเป็นสำเนียงอเมริกันจะออกเสียงว่า
A B.
แต่ถ้าเป็นสำเนียงอังกฤษหรือบริติชจะออกเสียงว่า
A B.
เป็นคำนาม แปลว่า กลุ่มเลือดของมนุษย์กลุ่มหนึ่งที่อยู่ในระบบ เอ บี โอ มาดูประโยคตัวอย่างกันนะครับ
If you found out you're type A B, you're pretty unique. In fact, you have the rarest blood type of all.
ถ้าคุณพบว่าคุณมีประเภทกลุ่มเลือด AB คุณค่อนข้างจะพิเศษไม่เหมือนใคร ในความเป็นจริงแล้ว คุณมีกลุ่มเลือดที่หาได้ยากที่สุดในกลุ่มเลือดทั้งหมด ถ้าคุณชอบคลิปนี้และอยากให้ทำคลิปต่อไปอีก ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆ และกดติดตามกันด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ